ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Avanza คันนี้เป็นปี 2006 ครับ เครื่องยนต์ 1300cc เกียร์อัตโนมัติ เป็นเบนซินนะครับ น้ำมันล้วนขับทางไกลได้สบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหล แอร์เย็น ภายในสะอาด ช่วงล่างแม็กสวยยางดี4เส้น ภาษีปี 66 เล่มเอกสารชุดโอนครบ ดูจากรูปกันยา 66 นะครับ ภาษี รถอยู่พระปิ่นเกล้า 3 นนทบุรี พระปิ่นเกล้า 3 นี้น่าจะหมู่บ้านนะครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ